สวัสดีครับ ผมปวินจากอีซูซุพระนครรามอินทรา กม แปด นะครับ มีลูกค้าหลายท่านนะครับ ทักมาสอบถามเกี่ยวกับการซื้อรถของชาวต่างชาตินะครับ ถามว่าลูกค้าชาวต่างชาติไม่ว่าจะเป็นยุโรปเอเชีย หรือว่าประเทศเพื่อนบ้านอาทิเช่น ชาวกัมพูชา เวียดนาม ลาว พี่น้องชาวเมียนมานะครับ สามารถซื้อรถ ในประเทศไทยได้หรือไม่นะครับคำตอบก็คือสามารถซื้อได้นะครับ การซื้อรถเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นอีกสองอย่างนะครับ ก็คือซื้อสดนะครับ แล้วก็ซื้อผ่อนผ่าน ไฟแนนซ์หรือธนาคารนะครับ การซื้อสดนะครับ ก็ง่ายๆเลยนะครับ เอกสารที่ลูกค้าจะต้องเตรียมนะครับ คือหนึ่ง พาสปอร์ตนะครับ สอง วีซ่า สาม work permit work permit ก็คือเอกสารที่ รัฐบาลไทยหรือตมออกให้นะครับ ว่าบุคคลท่านนั้นเนี่ย มาทำงานในประเทศไทยนะครับ แล้วก็เอกสารตัวที่สี่นะครับ คือใบรับรองที่อยู่ อาศัย โดย สถานกงสุลหรือสถานทูตนะครับ เอกสารตัวต่อไปนะครับ คือแบบฟอร์มการแจ้งโอนรถจากกรมขนส่งนะครับ เอกสารห้าอย่างเนี่ยก็สามารถ นำมาประกอบการในการซื้อรถในการซื้อสดได้เลยนะครับ ส่วนเอกสาร ต่อไปนะครับในการซื้อรถ ผ่อน กับไฟแนนซ์หรือว่าธนาคารนะครับ ก็ง่ายๆเหมือนกันนะครับ ก็คือ หนึ่ง พาสปอร์ตนะครับสองวีซ่า สาม work permit นะครับสี่ เอกสาร statement นะครับ statement เนี่ยต้องเป็นของธนาคารไทยนะครับ ที่ ลูกค้าชาวต่างชาติคนดังกล่าวนะครับ เข้ามาทำงานนะครับ แล้วก็มีการฝากเงินไว้ใน บัญชีธนาคาร ซึ่งเป็นธนาคารของไทย ตัวนี้จะเอาย้อนหลัง สามถึงหก เดือนนะครับ แล้วก็ เอกสารอีกตัวหนึ่งข้อสำคัญเลยนะครับ ก็คือ บุคคลค้ำประกันนะครับ บุคคลค้ำประกันจะต้องเป็นบุคคลที่มีสัญชาติไทยนะครับ เงื่อนไขแล้วก็เอกสารของคนที่จะมาค้ำประกันมีอะไรบ้างนะครับ ก็คือหนึ่ง บัตรประชาชนไทย สอง ทะเบียนบ้าน สาม เอกสารเกี่ยวกับ อาชีพนะครับ ไม่ว่าจะเป็น หนังสือรับรองเงินเดือน สลิปเงินเดือน เอกสารการจดทะเบียนการค้าหรือประกอบการต่างๆนะครับ ที่อาชีพของคนค้ำ ทำอยู่นะครับ และเอกสารอีกตัวหนึ่งก็คือ statement นะครับ ย้อนหลัง สามถึงหก เดือนเช่นกันนะครับ ถ้าได้เอกสารครบทุกอย่างนะครับ ที่เหลือก็จะเป็นหน้าที่ของทาง ทางเซลล์นะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์นะครับจะดำเนินการให้นะครับลูกค้าไม่ต้องกังวลเป็นอย่าง ใดนะครับว่าการซื้อรถในประเทศไทยจะมีความยุ่งยากอะไรหรือ หรือเปล่านะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับ มีความกังวลหรือว่าข้อซักถามนะครับอยากโทรเข้ามาถามหรือสอบถามเกี่ยวกับตัวตัวรถนะครับ ทางผมนะครับก็สามารถยินดีให้คำแนะนำได้นะครับ สามารถโทรติดตามหรือเข้าไปดูในเพจได้นะครับผมเพจ อีซูซุพระนครรามอินทรากมแปดนะครับเซลล์ปวินนะครับเบอร์โทร ศูนย์ หก สอง สาม ศูนย์ หก สี่ เก้า หนึ่ง สาม นะครับสามารถโทรเข้ามาสอบถามผมยินดีที่จะตอบคำถามและให้ข้อมูลทุกด้านนะครับ ให้การซื้อรถของลูกค้าทุกท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นคนไทยชาวต่างชาตินะครับหรือพี่น้องประเทศเพื่อนบ้านนะครับเป็นเรื่องง่ายนะครับ ทักเข้ามานะครับปวิน ยินดีให้บริการครับ สวัสดีครับ